สวัสดีค่ะ วันนี้มีล้อมาให้ชมอีกแล้วนะคะ ชุดนี้เป็นใบพัดขอบ 20 นะคะ กว้าง 9.5 นะคะ ชุดนี้มาพร้อมยางดีเซนตินะคะ เป็นยางไทยนะคะ ชุดนี้ยาง 265 50 20 นะคะ เป็นปี 21 ค่ะ ดอกยางหนามากๆเลยนะคะ นี่ ชุดนี้เป็นยาง 265 นะคะ 6 265 50 20 นะคะ เป็นปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกยางหนาๆเลย เป็นยางไทยนะคะดีเซนตินะคะ ดอกยางหนาๆทั้ง 4 เส้นเลย ล้อสวยยางสวยมากๆเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ใบพัดขอบ 20 สวยๆนะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 265 50 20 เป็นปี 21 นะคะ ดอกยางหนาๆ สวยมากๆเลย ชุดนี้มีฝาครอบดุมใหม่ให้ครบชุดเลยนะคะ ชุดนี้ราคา 18,900 บาทนะคะ จัดส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ต่างจังหวัดมีบริการจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดิมๆนะคะ ล้อสวยยางสวยเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ใครหาใบพัดขอบ 20 อยู่นะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ร้านสัญญาการยางปากทางห้องเฮียอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ สอบถามได้ที่ 0993544468 นะคะ จะเป็นยางใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ล้อใหม่ป้ายแดงออฟโรดสายลุยล้อแต่งล้อเดิมนะคะ มีให้บริการลูกค้านะคะ แวะมาเลือกดูที่ร้านได้เลยนะคะ ชุดนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ